อยากได้หิ้งพระสวยๆ ไว้ในบ้านใหม่หรือร้านค้า แต่หิ้งแบบเดิมๆ ดันไม่เข้ากับสไตล์สมัยใหม่เลย ดีไซน์เชยๆ ดูเก่า รับน้ำหนักพระหรือของไหว้ไม่ไหว โดนน้ำ พื้นหิ้งพระก็พอง ชื้นแล้วขึ้นรา ปลวกกินอีก ใช้ไม่ทันไรก็พัง ไม่นานก็ต้องซื้อใหม่หิ้งพระติดผนัง มุมบูชามาช่วยคุณแล้ว ดีไซน์ทันสมัยมี สาม ขนาด ห้า ลายสุดปัง เหมาะกับทุกพื้นที่ หิ้งพระของเราทำจากวัสดุคุณภาพเฟอร์นิเจอร์ built-in จากไม้กระท้อน เนื้อแข็ง รองรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม แข็งแรงทนทานแน่นอน ขนาดแรกเป็น L ใหญ่สุด มีขนาดกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร คูณ สี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็สูง ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มาพร้อมกับลิ้นชักสำหรับวางของไหว้ ขนาดกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ลึก สามสิบ เซนติเมตร ต่อไปเป็นขนาด M นะคะ ขนาดกลางของเรา มีขนาดกว้าง หกสิบ คูณ สี่สิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็มาพร้อมกับลิ้นชักสำหรับวางของที่มีขนาดกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ลึก สามสิบ เซนติเมตรค่ะ ทั้ง M และ L ของเรา รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมเลย แล้วก็ยังมีทั้งหมด ห้า ลายให้เลือกค่ะ ลายไม้ ลายหินอ่อน ลายปูน สีขาว แล้วก็ลายไม้โอ๊คค่ะ สำหรับน้องเล็กสุดของร้านคือขนาด S ค่ะ ออกแบบเป็นสไตล์มินิมอลมูจิ เหมาะกับทุกพื้นที่ที่มีจำกัดขนาด สี่สิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตร ตัวนี้ถึงตัวจะเล็ก แต่ว่าสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลย ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม ลาย ก็คือ ลายไม้สีธรรมชาติ ลายไม้หน้าลิ้นชักขาว และสีขาวล้วนค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ